สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดขออภัยอย่างสูงนะคะ ที่เมื่อวานนี้ สูตรเม็ดเดียว วิ่งรูดหนึ่งไม่เข้าเลยนะคะ หนึ่งไม่โผล่มาเลยทั้งสามฮานอยเลยค่ะ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มารับชมกันนะคะว่าแอดจะวางแนวทางตัววิ่งตัวรูดเลขอะไรนะคะ และเลขเจาะทั้งหกชุดด้วยนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดนะ เม็ดเดียวเท่านั้น วิ่งรูดสี่นะ อ่ะเดี๋ยวมารับชมนะคะ เจาะหกชุดนะคะ อ่า สูตร เม็ดเดียวนะคะของวันนี้นะวันที่สิบหกวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดเลยค่ะวิ่งรูดสี่ค่ะ สี่ตัวเดียวนะ อ่า เลขเจาะมีหกชุดด้วยกันค่ะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด และ สี่แปด ค่ะอ่าหกชุดนี้นะ ก็มารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะเข้ามารับชมได้นะคะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะและเพื่อเป็นแนวทาง กันอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อท่านผู้ชมอาจจะถูกใจชุดนี้ของแอดก็ได้นะ ชุดเนี้ยเน้นวิ่งรูดตัวนี้นะคะ อ่ายังไงก็ เรามารอฟังผลกันนะคะว่าแนวทางสูตรเม็ดเดียวเน้นวิ่งรูดสี่ สี่จะโผล่มาไหม อ่าจะติดมาบ้างหรือเปล่าอย่างน้อยก็เข้าวิ่งก็ยังดีนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นมารอฟังผลกันนะคะยังไงก็ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะเวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้นะ เอ่อถ้าใครชอบสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดสี่เนี่ย ก็ตามนี้นะคะ จะวิ่งรูดเลขอื่นก็ได้นะ เพราะว่าแอดได้วางแนวทางตัวที่เน้นวิ่งรูดตัวเจาะสามฮานอยนะคะ อาจจะแอดจะดึงแค่สี่มาเพราะแอด ชอบเป็นพิเศษด้วยค่ะ ชอบสี่นะคะ วันนี้ชอบสี่จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะ ถ้าหากไม่เข้าเลยนะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมและการกดติดตามการคอมเมนต์ด้วยนะคะ การกดไลค์ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ปังๆ โชคดีกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีค่ะ